สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านมือสอง by ไพวันนะคะ จะพามาชมบ้านหมู่บ้านวรารมณ์ค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะจะเข้าได้หลายเส้นทางเลยค่ะ จะอยู่ถนนบางบอนห้านะคะ แล้วก็จะทะลุกับเพชรเกษมแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด ค่ะ หรือลูกค้าสามารถเข้าทางเพชรเกษมหกสิบเก้า หรือบางบอนสี่ก็ได้ค่ะ หลังนี้นะคะจะอยู่ซอยห้าสิบหกค่ะ อยู่จะอยู่เกือบหลังสุดท้ายนะคะ จะเป็นหลังที่สอง จะเป็นหลังที่สองเกือบสุดท้ายค่ะ พื้นที่หลังนี้จะ ห้าสิบสอง ตารางวาค่ะ ตอนนี้อัปเดตตอนนี้ก็จะมี มีติดตั้งประตูสแตนเลสด้านหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีทำรั้วด้านข้างขึ้นเป็นระแนงด้านข้างขึ้นนะคะ ส่วนด้านในการตกแต่งก็จะมีเพิ่มเติม จะมีติดตั้งกระจกบานเปลือยข้างในค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ เข้ามาค่ะ อันนี้นะคะ เวลาเปิดประตูก็ประตูบานเปลือยของเรานี่คือจะเลื่อนง่าย ก็คือประตูจะเบามาก เป็นประตูอย่างดีเลยนะคะ เบาและสามารถเลื่อนง่าย เดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมีพื้นที่ด้านข้างเหลือทั้งสองด้านเลยค่ะ ส่วนตอนนี้ พอเดินเข้ามาภายในบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเจอเป็นติดตั้งกระจกบานเปลือยค่ะ ถ้ามองจากข้างนอกมาก็คือทำให้บ้านดูกว้างมากขึ้นนะคะ สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้ค่ะ ส่วนทางด้านข้างนะคะ ก็จะมีพื้นที่เหลือด้านข้างทั้งสองด้านเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในบ้านนะคะ ข้างด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เราปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือจะเดินไปก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ตอนนี้ห้องครัวก็ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดตั้งซิงค์ใหม่นะคะ ปูกระเบื้องใหม่ แล้วปูกระเบื้องใหม่หมดเลยนะคะ นี่จะเป็นส่วนพื้นค่ะ เป็นลายหินอ่อน ส่วนนี้คือซิงค์ค่ะ ปูกระเบื้องก็คือติดผนังติดฝ้าเหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะได้ทำความสะอาดง่ายขึ้นนะคะ พอมาซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ตอนนี้ห้องน้ำทำเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พอดี <laughs> ยังไม่ได้ติดตั้งไฟก็เลยยังมองเห็นภาพไม่ชัดค่ะ ส่วนตัวแล้วนี้ปุ้ยชอบห้องน้ำบ้านหลังนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าตัวกระเบื้องที่เอามาตัดกับกระเบื้องสีขาวอะค่ะ ลายคือทำให้บ้านดูหรูขึ้นเยอะเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ใช้สอยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นที่เราเราสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้ ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นปูกระเบื้องค่ะ อันนี้ก็คือที่บอกแต่ต้นว่าเป็นกระจกบานเปลือยมองออกไปก็คือ ชมวิวต่างๆค่ะ จะพาชมทางด้านขวามือนะคะ ถ้าทางด้านขวามือ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่โล่ง เราสามารถเลือกเป็นปูกระเบื้องก็ได้ หรือว่าจะ เป็นปูหญ้าก็ได้ค่ะ อันนี้คือตัวระแนงที่ทำเพิ่มมานะคะ เป็นตัวกั้น ระหว่างบ้าน ส่วนด้านนี้คือด้านขวามือพื้นที่เหลือค่ะ ทางเข้าก็คือปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนข้างในนะคะจะพาไปชมค่ะ อันนี้เดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็น ห้องห้องหนึ่งนะคะ ที่ ตอนนี้ปูกระเบื้องเป็นลายหินอ่อน เรียบร้อยแล้วค่ะ เดินไปด้านซ้ายมือก็จะเชื่อมต่อกับอีกพื้นที่หนึ่งที่จะมีห้องนั่งเล่นกับห้องครัวห้องน้ำอะค่ะ ที่พาชมตั้งแต่แรกนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือจะใหญ่พอสมควรเลยค่ะ สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งเลยก็ได้หรือ พอเดินขึ้นมาชั้นสองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ ด้านขวามืออันนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคือ เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ก็คือเป็นห้องนอนใหญ่ที่ติดกับตัวห้องน้ำตรงนี้ค่ะ และสองห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมห้องนอนเล็กก่อนนะคะ ห้องแรกก็คือจะติดกับทางด้านหน้าบ้านเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ ส่วนห้องนี้จะเป็น Master Bedroom นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็คือจะ เหมือนสองห้องติดกันค่ะ แล้วก็จะเชื่อมต่อกับห้องน้ำนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มปูกระเบื้อง ด้านหลังเริ่มปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้เราก็จะทำซิงค์ใหม่นะคะ ข้างในตรงนี้เราก็จะทำปูกระเบื้องใหม่หมดเลย